จัด tier list อีเวนต์ตามความชอบของตัวเอง ตัวอีเวนต์จะมีทั้งหมด 8 อีเวนต์เป็นอีเวนต์ที่กลับมาใหม่นะครับนะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ The Hunt จนถึง The Takeover เลย อีเวนต์พวกนี้จะเป็นอีเวนต์ที่มี map หลาย map เข้าร่วมนะครับนะ เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ได้นะครับ ในการจัดครั้งนี้เนี่ยเราจะมี 5 ระดับ ระดับแรกคือโคตรสุดยอด อันนี้เขียนผิดนะครับ แก้ก่อน โคตรสุดยอดนะครับนะ อันนี้ถึงจะถูก ต่อมาคือดีแหละ พอใช้ได้ ไม่ค่อยชอบและถังขยะใกล้ฉันนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันเลยดีกว่า ในการจัด tier list ครั้งนี้เราจะยึดหลักตามความยากง่ายของตัวอีเวนต์นะครับนะ คือภาพรวมของมันเนี่ย การทำ quest ของมันเนี่ยรวมๆมันยากหรือเปล่านะ อันนี้จะไม่ได้แยกย่อยของแต่ละ map นะ เพราะถ้าเกิดแยกมันนานแน่นอน บางอีเวนต์มาตั้ง100กว่า map เนี่ย คือจะเยอะไปไหนอะเอาล่ะ อีเวนต์แรกเลยคือ The Hunt อันนี้เนี่ยผมจะให้ในระดับพอใช้ได้นะครับนะ การกลับมาของอีเวนต์ Roblox ครั้งยิ่งใหญ่ที่หายไปทิ้งไว้นานหลายปีเลย หลังจากจบอีเวนต์ Metaverse Champion นะ ภาพรวมผมก็มองว่า map ก็สวยนะครับนะ ดูค่อนข้างที่จะแบบโอเคดี แล้วก็ตัวอีเวนต์มันเก็บเหรียญตาอันนี้ผมค่อนข้างชอบอยู่แล้ว แต่ที่ให้พอใช้ได้เพราะว่ามันมา 95 map คือมาเยอะมากๆ และคือแบบเกือบจะทำไม่ทันแน่แต่ว่าของฟรีอะไรใช้ได้นะ อันนี้ผมให้พอใช้ได้เลย ถ้าไม่ได้เพื่อนช่วยนะบอกเลยทำไม่ทันแน่นอน ต่อมาอีเวนท์ที่ 2 คือ The Classic นะครับนะ อันนี้ผมให้ดีแหละนะครับ ตัวอีเวนต์ก็คลาสสิกสมชื่อเลยนะครับนะ ส่วนตัวของฟรีอันนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับนะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือทำไม่ยากนะ และตัว map ที่ร่วมอีเวนต์มันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แค่ทำ quest ในเกมหรือว่าใน map อีเวนต์เสร็จก็ได้ของครบแล้วอ่ะคือมันใช้เวลาทำไม่นานด้วยอ่ะอันนี้ก็ข้อดีของมันนะ ให้ไป ดีแหละ ต่อมาอีเวนต์ The Game อันนี้ผมให้เป็นโคตรสุดยอดเลยนะครับนะ ยกให้เป็นอีเวนต์ขึ้นหิ้งเลย เพราะว่าตัวอีเวนต์เนี่ยมันเลือกทีม แต่ว่าทีมที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นทีมของยูทูบเบอร์แต่ละสีอ่ะที่เป็นของพวก Star Creator ฝรั่งและความพิเศษของอีเวนต์นี้คือมันมีสู้กับบอส 1x1x1 ด้วยนั่นแหละความพิเศษไปอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นอีเวนต์แรกที่มีการสู้กับบอสนี่แหละสาเหตุที่ผมชอบ ส่วนของฟรีอันนี้ผมมองว่างั้นๆนะครับนะ ต่อมาอีเวนต์ต่อมาคือ The Hunt นะครับนะ ก็อีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนปีก่อนเนาะ อันนี้ผมให้เป็นพอใช้ได้นะครับ ตัวของฟรีมันก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่ว่าวิธีการรับของฟรีมันดูง่ายไปแล้วก็ดูน่าเบื่อหน่อยนะครับ คือมันไม่ได้ไปเอาเหรียญตาใน map อื่นๆอ่ะ มันเลยดูแบบน่าเบื่อ แค่ถ่ายรูปเองอ่ะถ่ายรูปแบบไหนก็ได้อะให้มันชนะก็พอ ตอนท้ายมีสู้กับบอส อันนี้ผมพอให้อภัยได้ <laughs> คือที่ผมให้อยู่พอใช้ได้เนี่ย เพราะว่าตัว map เนี่ยมันก็สวยอยู่ในระดับหนึ่งด้วยนะครับนะ อันนี้เลยให้พอใช้ได้พอนะครับ คือถ้าเกิด map ไม่สวยผมก็ให้ไม่ค่อยชอบแหละต่อมาอีเวนต์ถัดไปคืออีเวนต์ที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนั่นเอง นั่นก็คือ Winter Spotlight นะครับนะ อันนี้ผมจะให้อยู่ในระดับ อันนี้ผมให้อยู่ในไม่ค่อยชอบแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวเอาเป็นพอใช้ได้นะครับ เอ๊ะ เอานี้ดีกว่า <laughs> <laughs> โอเคให้เป็นดีแหละเออคือตัวอีเวนต์เนี่ยจะเกี่ยวกับการเก็บเหรียญตาให้ได้เป็นจำนวนตามที่กล่องมันกำหนดเพื่อปลดล็อกกล่องเอาของฟรีนะครับ ซึ่งตัวเหรียญตาอีเวนต์ในแต่ละ map จะมี 2 อันนะครับ แต่นี้ผมรู้สึกเศร้ามากที่ยอดวิวมันค่อนข้างน้อย อันนี้เศร้าจริง ต่อมาอีเวนต์ The Hunt Mega Edition อีเวนต์นี้ผมให้เป็นโคตรสุดยอดเลยนะครับนะ เป็นการกลับมาของอีเวนต์ The Hunt นะครับ ซึ่งมันก็กลับมาได้อลังการกว่าตัวอีเวนต์ของรอบก่อนนะ map โคตรสวยอะ่ะและตัวของฟรีมันก็สวยด้วยเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าผมเนี่ยอยากจะให้ตัวอีเวนต์ถัดๆไปเนี่ยจัดเหมือน The Hunt Mega Edition มากเลยนะครับนะ คือมันดีขนาดนี้พี่อยู่โคตรสุดยอดเถอะ ต่อมาอีเวนท์ที่มีการถกเถียงกันได้มากที่สุดนะครับ คือ The Hatch นั่นเองสำหรับส่วนตัวนะ ผมให้อีเวนต์นี้อยู่นี่เลย อยู่ตรงนี้เลยนะฮะไม่ต้องไปไหน เป็นการกลับมาของอีเวนต์ Egg Hunt ซึ่งมาในรูปแบบใหม่ ไม่ชอบที่ว่าตัวไข่เนี่ยวิธีการที่เราจะได้ของฟรีแต่ละชิ้นหรือว่าไข่แต่ละฟองเนี่ยคือการสะสมไข่ไปเรื่อยๆ แล้วคือไข่มันอยู่ในแต่ละ map และ map มันมีมากกว่า 100 map ด้วยซ้ำอะอาจจะไม่ถึง100หรอก แต่คือแบบมันเยอะแล้วคือแบบเวลาเราเก็บใช่ไหมมันต้องมาสุ่มอีกว่าเราได้ระดับไหน แล้วเราจะต้องเก็บระดับเนี้ยให้ได้อะเออคือแบบอุ๊ยยุ่งยากอะเผลอๆเก็บเหรียญตาหรือไข่ของแต่ละ map เสร็จแล้วเนี่ย มันได้แต่ของ common นะต้องไป trade กับคนอื่นอีก ซึ่งมันยุ่งยากอะไรประมาณเนี้ยไม่ work ผมมองไม่ work ไม่ work อันนี้ไม่เอา ต่อมาอีเวนท์ที่เพิ่งจบลงนะครับนะ คือ The Take Over นั่นเองสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ผมให้อยู่ที่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับนะอ่ะพูดถึงตัว map ก่อนเลย ตัว map เนี่ยนะครับนะทำมาได้สวยดีนะครับ น่าสนใจ แต่ว่าตัวคอนเซปต์ของตัวอีเวนต์อ่ะค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือตัวอีเวนต์เนี่ยนะครับนะมันจะต้องเล่นเป็นทีมนะครับ คนที่เป็น solo player หรือว่าเล่นคนเดียวเนี่ยนะครับทำแทบไม่ได้แน่นอน และตัวอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับนะถ้าเกิดคุณสร้างทีมแยกออกไปเนี่ยนะครับแล้วคนที่เข้าร่วมกับคุณเนี่ยนะครับนะน้อย หรือว่าเข้ามาแล้วแต่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยคือแบบเสียเปรียบแบบโคตรๆเลยเพราะของฟรีเนี่ยนะครับนะบางชิ้นเนี่ยมันต้องใช้การเอาชนะนะครับนะทีมฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดคุณโชคดีไปอยู่กับพวกที่เป็นแบบคนดัง ๆ อะไรเงี้ยอาจจะมีโอกาสอยู่นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่นะครับก็อันนี้อาจจะ นะครับน่าเสียดายหน่อย และคือแต่ละทีมเนี่ยนะครับมันจำกัดแค่100คนเองอะสูงสุดแค่100คนอะคือแบบยากอะและคือตัว quest ของแต่ละ map อันนี้มันก็ยากพอๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้แหละง่ายดี สมควรด้วย โอเคนะครับ ก็สำหรับการจัด Tier List Event ในดวงใจของผมที่ผมชอบนะครับนะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะเข้ากลุ่ม Discord ด้วยนะครับนะ ใครที่ชอบอีเวนต์ไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ด้านล่างนะครับนะ ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับ bye.